ดอกใบ บุมพชาติสะอาดตา
ทิฟฟี่ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เชนไดรท์จัดการจบครบทุกแมลง ซิมมือถือไมล์เน็ตแรงโทรชัดครอบคลุมทั่วไทย
ไปเที่ยวสนุกแต่ผิวคล้ำเสียสะสมแบบนี้ทำยังไงดี ลองนี่ ใหม่วาสลีนซูเปอร์วิตามินพร้อมสารสกัดจากพีชและพรีไบโอติก boost ผิวดูกระจ่างใส สม่ำเสมอ ผิวดูสุขภาพดี ใหม่วาสลีนพิเศษ สี่สิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้
ด้วยความห่วงใยจาก Hello Shops จัดโปรลดพิเศษให้คุณดูแลตัวเอง ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอนแบกเครื่องดื่มรังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติ มอบเป็นของขวัญพิเศษเพื่อคนที่คุณรัก รับประทานง่าย หวานน้อยไม่มีกลิ่นคาว บอนแบกเครื่องดื่มรังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติ พิเศษเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท Ultimate C Vita วิตามินซีแคปซูล พิเศษเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจสั่งซื้อที่ ไลน์ at Hello Shops สินค้าจะส่งฟรีทั่วประเทศ
กังวลใจ หนังศีรษะอ่อนแอ ผมขาดร่วง ใหม่ Clear Advanced Anti Hair Fall พร้อม Dual Action ผสานขมิ้นชัน และ Avocado Essence ช่วยบำรุงหนังศีรษะให้ดูแข็งแรง ช่วยฟื้นบำรุงลึกเส้นผม สิบ ชั้นจากโคนจรดปลาย ช่วยลดผมขาดร่วง พร้อมช่วยขจัดรังแค Clear ใหม่
คืนนี้กับการชิงแชมป์ของกรุ๊ปโจ๊กไทยพิเศษนำโดยเจ้าชายแห่งวงการตลกคุณเท่งเถิดเทิง
ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุง สีสาย ผูกด้วยเชือกจูงควาย
คือเธอฟังแล้วเธอรักเลยอ่ะ
ไอ้นี่มันรักชายหาดหลายคนแล้วนะตัวนี้
อย่าทำไปเล่นไปเกาะสมุยนี่สะเทือนมะพร้าวร่วงเป็นทลายเลยนะ
และต้องวัดกับตลกร้อยลีลาคุณบอลเชิญยิ้ม
ขอหนุนตักนาง จนสางอรุโนไทย
ผมว่าเจอบอลเนี่ยวันนี้น่ากลัว
ต้องพักฉากลิเกกลับสุโขทัยทันทีเลย
ครับผมจัดเต็มทุกโชว์ทั้งชาลีแชปลิน ปะทะเจมส์บอนด์ ใครที่จะได้เป็นแชมป์ของกรุ๊ปนี้โจ๊กแต่โจ๊กคืนนี้สองทุ่มห้ามพลาด
เวทีทองสัปดาห์นี้ รับประกันความฮาเมื่อแขกรับเชิญสุดเพี้ยน เจอเกมปริศนาสุดกวน
เห็นสปอตปันนี่คือถ้าเป็นอีสานคือป้า
อ๋อใครไปวางทิ้งในป้อมยามไม่รู้เนี่ย ภาพนี้ครับพี่นายครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเลขาคณิตอะ
บวกเลข
เลขาคณิตบวกเลข
เออ เดี๋ยวกำลังยกกำลังยกขา อี บี อะไรวะ
เลขาคณิตเกี่ยวอะไรกับบวกเลข
เอาก็เลขไม่ต้องบวกเหรอ
เลขาคณิตเกี่ยวกับรูปทรง ไม่บวกเลขบวกเลขเลย
เป็นสำนวนหมายความว่าสอนเด็กง่ายกว่าผู้ใหญ่
ไม้อ่อนอ่าไม้อ่อนอะไร ไม้อ่อนแอ
ไม่ใช่ สำนวนสำนวนอะ
ไม้อ่อนดัดยากไม้แข็งดัดง่าย
ไปเรียนตำราไหนมาเนี่ย
วันอาทิตย์ที่หนึ่งสิงหาคมนี้
เอาส้มตำสักโคกหนึ่งดีกว่า
เอาใส่จานหรือใส่ถุง
เอาใส่จาน
เอาได้เลย
การเล่นคือการเรียนรู้ในแบบของเขาดูเม็กซ์เติบโตด้วยความสุข วิกซอโกมีสารเคลือบช่วยป้องกันคราบสะอาดนานลองเลย ปฏิทินคุณพระ